สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมผกากรองนะครับ ซึ่งได้ทำการเสียบยอดไว้นะครับ ผกากรองเสียบยอดก็มีจุดเด่นตรงการ ที่เป็นทรงสูงนะครับ ทรงสูงและแตกพุ่มข้างบนก็จะสวยงามกว่า ต้นที่ปักชำนะครับซึ่งจะเป็นไม้เลื้อยคลุมดินนะครับพวกนั้น อันนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มสวยขึ้นกว่ากันนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผกากรองเป็นวัชพืชนะครับติดอันดับร้ายแรง1 ใน 10ของโลกเลยนะครับ ก็เนื่องจากต้นมีพิษมากนะครับหากสัตว์เลี้ยงนะครับได้กินเข้าไปนะครับ ในปริมาณมากนะครับ ก็ถึงตายเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของความสวยงามและการนำมาประดับสวนนะครับ ผกากรองนี่เป็นพืชที่ออกดอก ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับฤดูนะครับก็คือออกดอกได้ทั้งปีนะครับ เป็นพืชที่โตไวมากนะครับ ชอบดินร่วนนะครับ และก็แดดเต็มวันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ค่อยมีแมลงมาทำลายรบกวนเลยนะครับดูแลง่ายมากนะครับ เท่าที่ผมเคยปลูกและนำมาขายนะครับ พวกที่เป็นต้นเสียบยอดนี่ครับจะทนกว่านะครับ ลักษณะที่เป็นต้นตอมันก็จะแข็งแรงกว่าการปักชำนะครับปักชำนี่มันจะเป็นคลุมดินแล้วก็เลื้อยไปนะครับแล้วก็ไม่ค่อยงามบางทีก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาตายเฉยเลยนะครับ แต่พวกที่เป็นเสียบยอดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นพุ่มข้างบนงามนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะทนทานกว่าเยอะนะครับ ผกากรองก็ไม่ได้ชอบน้ำมากเท่าไหร่นะครับรดน้ำบางๆได้นะครับ คือถ้าเราปลูกลงพื้นนะครับก็ไม่ต้องรดทุกวันนะครับ รดน้ำแต่น้อยๆนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะครับพวกนี้ถ้าจะให้ดอก สดสีสดนะครับดอกโดกสีสดนะครับ ต้องให้ปุ๋ยที่มีสูตรของ ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงนะครับอย่างเช่นสูตร8 24 24นะครับซึ่งเราจะกดให้ไนโตรเจนต่ำนะครับเพราะไนโตรเจนนี่จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดใบนะครับถ้ากำลังออกดอกเนี่ยไปใส่ไนโตรเจนปั๊บนี่ บางทีดอกสลัดออกกลายเป็นใบนะครับ เวลาใส่นะครับเราก็ใส่ ขอบขอบกระถางเลยนะครับห่างๆโคนต้นหน่อยนะครับ และถ้าจะให้ดีนะครับ ใส่แล้วก็รดน้ำตามเลยนะครับ ให้ละลายไปเลยนะครับจะได้ ไปใช้งานได้ไวๆนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆให้ชมผกากรองเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นพืชที่มีดอกสวยงามนะครับสีสันสดใสก็เหมาะสำหรับแต่งให้เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งจุดใดของบ้านของสวนนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ